ก็ เดี๋ยวผมก็จะ รอพี่น้องนะครับกำลังเดินทางมาอีกสองชุดนะครับอ่าตอนนี้ก็ถึงของลานละก็มีนะครับเพราะว่าต่างจังหวัดกันทั้งนั้นเลยนะครับมาจากอุทัยก็มีมาหลายที่นะครับพี่น้องนะก่อนอื่นนี่ต้อง ขออนุญาตสวัสดีพี่น้องกันสวัสดีครับ ครับรู้จักผมเนาะณัฐเขตตันปิงนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมา อบรมนะให้ความรู้กัน เกี่ยวกับการปลูกมันนะครับเกี่ยวกับการปลูกมันบางคนว่าโอ้ยผมปลูกมาตั้งนานละ ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็มาเรียนรู้เพิ่ม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้องน่ะก็มีความรู้เรื่องการปลูกมันอยู่แล้วละหรือการทำเกษตรอยู่แล้ว แต่ แต่มันแปลกไหม มันแปลกอยู่อย่างว่าทำไมยิ่งทำ ผลผลิตยิ่งน้อย ยิ่งทำผลผลิตยิ่งน้อยยิ่งทำ ยิ่งเป็นหนี้และยิ่งจนยิ่งทำมันเนี่ยหรือว่าทำเกษตรเนี่ยแปลกอยู่อย่างไหม ทำไปท้อไป มันเหมือนว่าอืมมันมันจำใจต้องทำอ่ะ เออแต่รู้ไหมครับระบบของผู้จัดการมันน่ะ ไหนใครใช้ระบบของผู้จัดการมันแล้วบ้างยกมือครับยกมือแล้วครับไม่ต้องอายครับไม่ต้องอาย นะฮะ ถามตัวเองได้เลยครับเอ๊ะทำไมกูมันมีความสุขจังวะ เออโดยเฉพาะป้าติ่งเกษตรอุเออพวกเนี้ย เออมันวันนี้ถ้าไม่ได้เข้าไร่รู้สึกว่ามันต้องขาดอะไรสักอย่างมันต้องไปสักหน่อย ไปเยี่ยมที่ไรก็ได้ <laughs> มันมีความสุขมันมีความสุขในการทำนะครับมันมีความสุขในการทำ แล้วเรื่องผลผลิตครับมันไม่ต้องร้องขอครับ เรื่องรายได้มันไม่ต้องร้องร้องขอ เพราะว่ามันได้เอง แต่อีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้รู้เรื่องราวนี้เลยทำไม มัน มันไม่สามารถกำหนดอนาคตตัวเองได้เลยมาจากไหน โคราชกันเองมาจากไหน ที่ไม่ใช่กำแพงเพชร ยกมือ มาจากไหนครับ ลำปางนะลำปางลงมาจากไหน สระแก้วโอ้โหสระแก้ว ลุง มันแสบตาเลยยิ่งเลยได้ไหม มาจากไหนครับ โอ้ยกำแพงพี่สระแก้วเห็นไหมไหนใครว่าตกใจกว่าสระแก้วยกมือ ที่ไหนครับ กาฬสินธุ์ ฮะ หนองบัวลำพูอ๋อหนองบัวลำพูไหนใครว่าไกลกว่าหนองบัวลำพูอีกมีไหมครับ อุดรโอ้โหอุดรโอ้โหอุดรพี่น้องอ่ะไหนใครมามาจากจังหวัดอะไรครับไหน มีไหม ที่ไหนครับ นครสวรรค์ อ๋อเนี่ยนั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าที่มาไกลเพราะอะไรครับเพราะผมสร้างเม็ดพันธุ์เหล่านี้ให้ไป เป็นพัน และให้ออกดอกออกผลที่บ้านของท่านเอาแนวคิดเนี้ย ไปสอนคนที่โน่นแต่จริงๆแล้วผมบอกว่ามันมันแค่หัวหัวเลือก แต่ชีวิตมันสำคัญกว่าวันนี้ถ้าพี่น้องไม่มีความสุขกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะครับ พี่น้องไม่มีคำว่าสำเร็จ เดินลงบันไดเลื่อนไประวังระวังนะครับเพราะว่า มันเสียช่างไม่อยู่ ที่แปลงนี้บ้างยกมือ โอเคผมมีพยานโชคดีวันที่ผมปรับปรุงดินอ่ะวันแรกอ่ะ วันที่ผมปรุงดินจนมืดเลยอ่ะวันนั้นเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ตามงานผมมานะมันเหมือนผีบ้าเลยนะ มันเหมือนผีบ้าเลยมันพูดได้ยังไงว่ามันของมันนะแม่งสิบตัน ถูกไหม เพราะว่ามันทำไปแล้วมันทำได้ไหมวันนั้นมันทำไม่ได้ แล้วมันก็ปรับปรุงหน่อยเออปรับปรุงหน่อยให้ทางเกษตรหน่อยอ่ะมาทำตอนนี้เราทำนะครับพื้นที่หนึ่งไร่ นะหนึ่งไร่เดี๋ยววันนั้นวันที่หกเมษาวัดให้ดูจะๆเลย นะ หนึ่งไร่แต่มาคุยถึงสิบห้าตันกันแล้วกัน เนาะ สิบห้าตันต่อไร่ทำได้หรือเปล่า ทำได้หรือเปล่าอันนี้รู้ ปกติทำได้หรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหม ทำได้หรือเปล่าอันนี้รู้ อันนี้รู้ว่าทำได้ ผมปลูกเมื่อวันที่ยี่สิบสามเมษายนห้าแปดเนี่ย จนถึงวันนี้กี่วันครับใครตอบผมได้ กี่เดือนกี่เดือนกี่เดือน
สิบเดือน สิบเดือนยังไม่ถึงประมาณสิบเดือน สิบเดือน
ถูกต้องครับขาดสามวันสิบเดือน นะครับขาดสามวันสิบเดือนสภาพ ที่เห็นเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องขูดพี่น้อง มันแข็ง เมื่อวานผมเอาน้ำไปละเพราะว่า อย่างนี้แหละมาเงี้ยกันคุยคุยเน่าครับ เพราะมันเป็นแผล แล้วลืมลืมใช้ cassava โรย แล้วมันก็เน่า ก็เลยไม่ขุดละเอาไว้ไปขุดให้ดูอ่าเดือนเมษาเดี๋ยวใช้น้ำขีดหลังข้างหลัง ไหนใครแอบไปดูแล้วยกมือ ไปจริงๆดังนั้นแล้วให้ค่อยๆเดินให้ก้มหน่อยนะ แล้วจะให้ดูว่า สิบห้าตันต่อไร่มันเป็นไปได้ไหม นะครับ อ่ะเดี๋ยวตามผมมานะครับ อ่าทางนี้นะครับนะนี่ครับ อ่าพี่น้องครับกรุณาให้เกียรติสถานที่นิดนึงนะครับเดินอย่างสุภาพนะครับอย่างผมนะนะ ผ่านหน้าตาผู้ใหญ่ก็ต้อง เออเออนิสัยดีเนี่ย โอ้ ว่านอนสอนง่ายทุกคนนะครับ โอ้ ว่านอนสอนง่ายทุกคนเลย ไม่ก้มกับพูดเนาะ
ยอดครับ
พี่กรมก็ชนต้นหมาก
แน่นอนสิบห้าตัน ถ้าปีนี้สิบห้าตันผ่านปีหน้าเนี่ยน่าจะทำสัก ยี่สิบตันอัพ ยี่สิบตันอัพต่อพื้นที่หนึ่งไร่ สำหรับคนที่มีที่น้อยพ่อแม่ให้มาแค่นี้แต่ก็สามารถ สร้างผลผลิตได้เยอะๆนะครับ มันแข็ง ผมก็เลยเอาน้ำฉีดให้ดูแค่นี้มันก็มีหัวเล็กมั่งใหญ่มั่งไอ้นั้นคือซ่อมครับคำว่าซ่อมนี่คือเป็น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 มันช่างนะ มันไม่ขึ้นมันก็ต้องซ่อม อ่าต้องซ่อมแต่ถ้าไม่ซ่อม จากสภาพสายตา ถ้าบวกไปอีกสองอีกสองเดือนคือขุดใช่ไหมครับเชื่อไหมครับสิบ สิบกิโล แต่พี่ศรีนี่เชื่อผมอยู่แล้วเพราะไปช่วยผมขุดมา อันนี้เกินสิบกิโลแน่นอนนะฮะสามเง่าเนี้ยสามเง่าถัวเฉลี่ยเนี่ยสิบกิโลละ ถูกไหมฮะ เอาสิบกิโลพอ นี่ก็สิบโลนี่ก็สิบโล รวมแล้วห้าต้นเนี่ยรวมแล้วห้าสิบโล
มันพกเดียวนะ
นะ นะ
ยังยังยังไม่สุดครับยังยังมันยังไม่สุด
นะ อันนี้คือมันอีกสามวันสิบเดือน เนาะอีกสามวันสิบเดือนนะครับสภาพนี้ แล้วน้ำไม่ได้ให้เลย เพราะพนักงานที่นี่ยุ่งมากนะครับที่ยุ่งมากก็เลยไม่ไม่ให้น้ำ ก็ไม่ให้น้ำไม่ไม่เป็นไร เราเอาแค่ขึ้นเราเอาแค่นี้แต่ถ้าถ้าพี่น้องให้น้ำตลอด นะให้ตลอดผลิตมากกว่านี้ เพราะอะไรครับ เพราะเขาไปไม่ได้เขาแข็งมาก ลองจับดูครับลองจับดูแข็ง มันแข็งทีนี้มันพอมันแข็งเนี่ย ทำไมมันแข็งเหมือนกัน ก็ดินที่นี่เนี่ย อ่ามันคือหน้าดินอ่ะเอาไปถมข้างล่างหมดแล้วนี่คือ อ่าพื้นพื้นเขาของเขาอยู่บนบนวัด นี่คือดินดินดานไม่ต้องเชื่อพวกการลองบีบดูแตกไหม อืม นะ แล้วอย่างนี้มันจะแทงแล้วมันจะ ไม่ไหว ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีระบบน้ำให้ช่วยระบบน้ำมันด้วยแล้วมาผู้การมาช่วยการซื้อน้ำมันเอาประปามาทำน้ำ อืมเอาแค่นี้พอ เพราะว่าเป้าหมายแค่สิบตัน แต่วันนี้ผู้การก็เปลี่ยนเป้าหมายของผู้การไปเป็นสิบห้าตันต่อไร่ เพราะสิบตันผ่านแล้วเราผ่านมาแล้วอะเนาะอยุธยาผ่านแล้วไหนๆก็ไปแม่งกรุงเทพเลย ก็ตั้งไว้สิบห้าตัน เราก็มาพิสูจน์พร้อมกันว่าวันที่หกเนี้ยมันได้สิบห้าตันไหม ถ้าสิบห้าตันผ่านปีหน้าก็ยี่สิบห้าตันอย่างเงี้ย เออ อ่ะโอเคมาดูตรงนี้นิดนึง นิดเดียวพอ ใครจะมานะครับผมขออย่างเดียวขอให้ไปฟิตร่างกายเดี๋ยวผมจะให้ยกเวทนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดฟิตเนสที่นี่นะกลางแจ้งเลยนะเพราะผมมีเพื่อนทำฟิตเนสจะเอาเครื่องฟิตเนสมาที่นี่ยกกันเล่นๆนะฮะอ่ะโอเคตามผมมา ไม่เน่าเลย แล้วมันหน้าฝนเป็นไงครับเข้ามา นี่ครับอุ้ยดังนั้นแล้วมันก็เลยเหลือแค่นี้ นะ ก็อยากสายตาแล้ว น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบ เพราะมันต้องใช้เครื่องจักรได้
ใช้ได้
อย่าไปอยากใหญ่ ถ้าคุณอยากใหญ่แล้วคุณจะออกยากแรงงานก็แพง ใครจะมาช่วยคนถูกไหมครับ เอาสักสิบห้าตันยี่สิบตันก็พอละอย่าไปเอาเยอะขนาดนั้นเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง
โอ้
เดี๋ยววันนั้น
มันก็ไม่กี่กงแล้วพี่ มันต้นริมสุดเนี่ยแถวริมสุดอะมันจะใหญ่กว่าเขาเลย
อันแน่นอนเพราะมันได้แสงมันได้แสงมากกว่าเพื่อนเขาเพราะปุ๋ยตัวหนึ่งคือปุ๋ยแสงเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องเรื่องปุ๋ยแสงกันปุ๋ยฟรีอ่ะ ปุ๋ยฟรีมีอะไรบ้างหนึ่งดินไหนใครไม่มีดินปลูกมันบ้างยกมือ มันก็ฟรีเลยไหมสองน้ำ น้ำมีฟรีสองน้ำนะน้ำคลองก็ฟรี น้ำฝนก็ฟรีแต่น้ำฝนแถมปุ๋ยไนโตรเจนมาด้วยไหมฟรี แล้วฟรีอย่างที่สามก็ฟรีเรื่องของอากาศ คาร์บอนไดออกไซด์ฟรีไหม ต้นไม้ในป่าไม่มีใครไปใช้เลยขู่จะหักเงินเดือนมั่ง ขู่จะตัดโน่นตัดนี่มั่งก็เลยแปลงเลยสภาพอย่างนี้ ดังนั้นคุณจะขายปุ๋ยขายยาได้คุณต้องมาเรียนรู้ก่อนดังนั้น คุณจงทำซะ ทำไมเป็นอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าเวลาฉีดยาเอกเอก แถมแถมหน่อยนึงเอาแค่แถวแถวนอกแถว เอาแค่ตรงนี้ ปุ๊บปั๊บ ทานแล้วก็ได้ กินก๋วยเตี๋ยวเราแล้วอิ่มเหมือนกันหมด แล้วทำไมไม่จริงมั้งพวกกันไม่จริงพี่น้องแค่เดินไปแค่สามล่องบรรยากาศ feel มันเปลี่ยนไปเลยดูด้วยสายตาอาจจะไม่รู้ลองเข้าไปดูเถอะครับพี่น้องแล้วเป็นอย่างเงี้ยมันจะคุ้มหนี้คุ้มสินไหมคุ้มค่ารถไถไหมนี่คือมันสองปีครับพี่น้อง แต่นี่มันไม่ถึงปีครับมันแค่อีกสามวันสิบเดือน นะฮะ ปุ๋ยเม็ดไม่ได้กินครับผมบอกเลยปุ๋ยเม็ดไม่ได้กินหนึ่งระเหิดระเหยกว่ามันจะลงลงไปความคิดอย่างนี้ได้ใส่ครับแต่ไม่ได้กินครับ ใส่มากดินพังครับเมื่ออายุไปสักสามเดือนสี่เดือนมันคุมหมด พืชอ่าพวกหญ้าเนี่ยมันต้องการอะไรแสง มันไม่มีแสงปุ๊บมันไม่โต นะฮะอันโน้นทำไมถึงมีหญ้า เพราะว่า มันคุมกันไม่ได้แสงมันเต็มที่ถึงแม้ใช้ยาคุมยาฆ่ายังไงเขาก็มา ไม่ฉีดเลยครับ อันนี้ใช้ธาตุเหล็กครับ
แล้ว ถ้าฉีดคุมได้ไหมถ้าฉีดคุมก่อนปลูก
เดี๋ยวจะไปคุยเรื่องเรื่องยาฆ่าหญ้ากันว่าเราทำยังไงไม่ให้กระทบ
หมายถึงถ้าชิดคนนี้อีกหน่อย
อ่ามันไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะไม่ได้แสง พอพอไม่ได้แสงมันก็จะเกิดเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้มึงก็ไม่โตกูก็ไม่โตแต่หญ้ากูโต หัวไม่ยาว งั้นโอเคตามผมมานะ เนี่ย นะฮะ คนที่ปลูกศูนย์สองนะครับจะไม่มีใครกล้าไปยกของเราเล่น นี่คือศูนย์สองปลูกวันเดียวกันนะครับนี่คือศูนย์สองอย่าไปคุยเลยนะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นแผลเดี๋ยวมันจะเน่าอย่างนั้น ผมเชื่อว่าเผลอๆเน่าเพราะอะไรครับเพราะไปคุยกันบ่อย คุยแล้วไม่กบ คุยแล้วไม่ได้โรย cassava แล้วก็มันเกิดความเสียหาย
คนก็อยากลุ้นกันเลยนะ
พันธุ์นี้ไม่แนะนำให้ปลูก แต่ให้ปลูกเล่นๆขำๆไม่ให้ปลูกจริง ปลูกไว้โชว์ไอ้กูก็มีมันหัวยาเฉพาะละแต่ถ้าปลูกเชิงพาณิชย์การค้าไม่ได้พันธุ์นี้ ถ้าจะปลูกการค้าเชิงนี้ต้องเป็นเก็บคนหนึ่ง
สิ่งก็อยากเอาไปเป็นรถ เยอะเนอะ
สงสัยเก็บไว้เขียนกระดาษแล้วส่งจดหมายน้อยขึ้นมาเรามาคุยกันนะเราอยากคุยกันในที่แดดเพราะมันจะร้อนนะครับครับเดี๋ยวเราไปโชว์ในห้องแอร์นะครับ นะเดี๋ยวเราจะให้ยกเล่นๆนะครับวันที่หกเมษายน อีกไม่กี่อึดใจเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนกัน นี่คือฐานขุดนะครับ
ไล่ก็พอแล้ว
ไอ้ต้นมันสองเขียวหาย อันนี้ของพี่ติดแกลืมไว้นะครับแกมาช่วยผม